หาคนปูดีกว่า โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ล้มอีกแล้ว หัว เคย หาปูกับอะไรเอ้ย หาปลากับอะไรกิน
เออเดี๋ยวกัน
มันหูจีหลอบ่
มาที่รอหอยเชอรี่ตัวนี้
ปูบ่
เนี่ย เอาหายนะ
ลองหมู
อ่ะ
เออเนี่ยนี่ได้ปูได้กบ มาดูมาดู
เดี๋ยวนะ
มาดูมาดูเจ๊หนุ่ยขุดปู
อ่า
ได้ปะ หูปูกับหูหนูหูใหญ่ๆกว่ากัน หูปูกับหูหนูหูใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่ากัน
ตัวใหญ่แน่เลยปูตัวเนี้ย
หูปูกับหูหนูหูใหญ่ใหญ่เลย หูใหญ่ใหญ่กว่ากัน
มาบ่
เนี่ย
ดินบ้านข่อยมันจะขี่ขึ้นมา
ถามเรื่องปูเรื่องหู หูปูหูหนูบ่ปากกับความ
จะได้กินไหมเนี่ย
เอา เจ้าอย่าไปซับมันได้เลย นะ โอ้ยดินอ่อนนี่ก็ลุกคุ้นลึกแล้วหนู
ดูปูนะ
ค่อยๆค่อยๆ ไปซับเลย
แม่นบอกว่าแม่นแต่ว่าน่าใช่นะปูนะ จริงด้วย จริงแล้ว
ยินเสียงแล้ว
เออ ใครนี่
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ หนหวยก็บอกกันนะ
โอ้ยแตกแล้ว
นี่ ยังพี่ไปซับมันอยู่
เฮ้ย กบหรือเปล่าวะเฮ้ย มีกบด้วย
หืม
กบด้วย
ไหน ทำไมมันหมานอย่างเงี้ย
จริง
จับขึ้นมา ไม่ใช่งูนะจ๊ะ อ้าว
ไอ้กบน้อยกบน้อย
ไหนไหนดูดิ
นี่ไง
โอ้โหได้กบกับปู
ข้างๆกัน
รูเดียวนะ
ตัวเดียวเห็นไหม
เออ
นี่
โอ้โหสุดยอดเลยเฮ้ย
ไหน
นี่ไง
นี่ไง
ไป
เห็นไหม
จะไปหักทำไมวะขา
ดูลูกก่อน
โอ้สุดยอดสุดยอด
รูใหญ่ๆมาแล้วมันต้องมีกบ นี่ไงนี่รูหนึ่ง
ไหนดูดิดูดิอย่าเพิ่งไปแสะมัน รูเล็ก
มาแม่น มาแม่น
แค่อยากมาคุยกับเธอ ผู้ใหญ่ผู้เล็ก ไหน เจ้าหมาเนี่ยวะ เจ้าหมาแท้
เอา
หากินหมาอยู่วะเฮ้ย
มันได้กบอีกบ่เนี่ย จริงด้วยกบมาแล้ว
อะไร เอ้าทำไมมันหมานอย่างเงี้ยหนุ่ย ฮะ
ได้สองตัวแล้วเห็นไหม
โอ้โห
ที่สเกตเนี่ย
มันหากินง่ายอย่างนี้เราย้ายบ้านมาอยู่ศรีสะเกษดีกว่าเฮ้ย
บอกแล้วว่าเคยหา หักขาก่อนนะทำไมหักน้ำกระโดด
อ้าวตายแล้วสองตัวเลยเนี่ย
โอ้ได้กบ
เฮ้ย
แล้วเว้ย
เฮ้ย
ฮะ ได้กบสองตัวแล้ว
มันรังแกกันทำไมเฮ้ย
อันนี้ก่อนหาหัวลูก ตุกปูเน็บบ้า มันกวดแบกล่ำแล้วกวดเจาะกวดเจาะถึงกันแน่นะ กวดเจาะกวดแน่เฮ้ยนะกวดพื้นให้นะแต่ไอ้กวดพื้นมันนะ
เจาะ ละสามารถหรือว่ามีความสามารถมือกระเจาะมือหนึ่งกดเจาะย่ำไอ้แบบ
ตอนแรกมันอยู่ในนั่นนะอยู่ในกระปูอันหนึ่ง แต่เนี่ยเผือกต้องเทือนเป็ดยี่เผือกกวดไป